สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้มาอีกหนึ่งอาการนะครับของพานานะครับรุ่นนี้ นะครับ มาอาการคือไฟไม่เข้านะครับ C ระเบิดมานะครับนะ อย่างอาการ C ระเบิดมาเนี่ย เราต้องวัดอุปกรณ์ ก็จะ อุปกรณ์ข้างเคียงด้วยนะครับว่ามีอะไรเสียหรือเปล่านะ อย่างนี้นะครับเรามาดูกันอันดับแรกฟิวขาดเปล่านะครับเรามาดูฟิว อ่าฟิวไม่ขาดไหมครับอ่าพอฟิวไม่ขาดเสร็จปุ๊บ เราไล่มาตรงนี้นะครับนะวัดตามลายฟิวเห็นไหมครับ วัดตามลายฟิวมา นี่นะครับ นะ อันนี้ ปึ๊บ วัดตามลายฟิว มาถึงนี่เปล่านะครับนะไล่ฝั่งนี้นะครับ แสดงว่าฟิวไม่ขาดไอ้ลาย A R R ตัวนี้ไม่ขาดนะครับนะจะมี I หนึ่งตัว ตัวนี้นะครับนะตัวนี้ไม่ขาดนะ อันนี้ก่อนเราจะใส่นั่นกลับไปนะครับ เราต้องมาวัดขั้วไดโอดอ่านะครับ ขั้วไดโอดเห็นไหม อ่าขั้วไดโอดช็อตนะครับนะ อ่าฝั่งนี้ก็ช็อต อ่าครับช็อตหมดเลยนะ เราปลดไดโอดออกมาวัดดูนะครับนะเดี๋ยวผมจะปลดไดโอดออกมาวัดดูนะ อ่าพวกนี้นะครับอย่าง C ระเบิดเนี่ยมัน เกิดจากอาจจะเกิดจากไฟเกินมานะครับนะ ไม่ใช่ว่าเอา C มาใส่แล้วมันจะใช้ได้เลยนะ นะครับถ้าคนที่เป็นช่างเขาจะรู้ว่า มันต้องมีที่มาที่ไปเนาะก็คือว่าเราต้องวัดอุปกรณ์ข้างเคียงให้หมดก่อนนะ ว่าอ่าเขาไม่เสียนะอ่าถึงจะใส่ได้นะครับนะ มันก็มีคลิปที่ผมสอนวัดอยู่นะก็ลองไปไล่ๆดูนะครับ ถ่ายเองนะครับมันไม่ค่อยชัดหน่อยนะ ก็ดูเอานะครับดูดูหลักการ ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ทำอะไรบ้างนะครับนะให้ให้ให้จะให้ดูประมาณนี้นะ ถ่ายชัดขนาดนั้นเนาะ อย่างว่าเนาะครับ <laughs> เราไม่มีเวลาถ่าย โอเคแล้วก็อ่า วิธีการเอาไดโอดออกนะครับ กระจี้ไปจี้มาเติมตะกั่วนะครับ เอาให้มันร้อนจนกาวอยู่ที่ท้องมันละลายก่อนเห็นไหมมันก็จะหลุด นะครับนะ นะครับ เอาออกไม่ยากนะเนี่ยให้กาวละลายแล้วมันก็จะหลุดง่ายฮะ มาวัดดูว่าไดโอดเสียไหมนะครับ ไดโอดช็อตไหมนะครับวัดกัน อ่านะครับเห็นไหมครับไดโอดช็อตเห็นไหม เห็นไหมไดโอดช็อต ไดโอดช็อต เห็นไหมครับช็อตทุกฝั่งเลยเห็นไหม นะช็อตทุกฝั่งเลยนะครับ ช็อตทุกฝั่งเลยนะ นะครับ พอเราปลดฝั่งนี้เห็นไหมครับผมปลดฝั่งกาวกาวไอ้ฝั่งนี้ออกแล้วที่เป็นไฟออกนะครับอันนี้ฝั่ง เอ ซี อันนี้ฝั่งที่แปลงออกมาเป็น ดี ซี เมื่อกี้ผมวัดนะ มันช็อตอยู่เดี๋ยวผมมาวัดตอนนี้อีกที อ่าเห็นปะ นะครับขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งไปละนะ นะ ขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งไปละอ่า แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ช็อตนะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปหา C กับไดโอดมาลองดูนะครับนะใน C ตัวนี้นะครับ มาลองดูกับ อ่านี่ไดโอดนะครับ เราจะไปหามาลองก่อนนะ C อ่านะครับ ตอนนี้ผมได้อะไรมาแล้ว <coughs> นะครับนี่ไดโอดนะครับ <coughs> กับ C นะ เดี๋ยวก่อนใส่เราต้องวัดนะครับก่อนใส่เราต้องวัดทุกครั้งนะ แล้วก็ลองวัดดูนะครับ <coughs> ฝั่ง เอ ซี มิเตอร์ต้องไม่ขึ้นนะครับ ฝั่ง เอ ซี มิเตอร์ต้องไม่ขึ้นนะครับ นะครับนะฝั่ง เอ ซี มิเตอร์ต้องไม่ขึ้นนะครับ แต่ฝั่ง ดี ซี มิเตอร์จะขึ้นหนึ่งครั้งนะครับไม่ขึ้นหนึ่งครั้ง นะครับ ดูขั้วให้ดีนะครับเวลาใส่ ก็เติมตะกั่วก่อนเหมือนเดิมนะครับเติมตะกั่วไปก่อน เราเติมตะกั่วไว้ก่อนนะครับ เติมตะกั่วไว้ก่อนค่อยเติมไปนะครับตะกั่ว โอเคนะครับเราใส่เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมวัดนะครับเหมือนเดิม แล้วอย่าลืมวัดนะครับ นะครับฝั่ง เอ ซี วัดต้องห้ามขึ้นนะ เอ ซี วัดต้องห้ามขึ้นนะครับ ฝั่งนี้วัดขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ส่วน C เราก็ วัดค่าก่อนนะครับก่อนใส่ วัดค่า C ก่อนนะครับ ให้มันได้ใกล้เคียง นะครับหกสิบกว่าหรือว่าโอเคนะครับนะหกสิบกว่าไมโคร ผมจะใส่นะครับ ผมก็ใส่เวลาใส่ใส่ให้ถูกขั้วนะ ดูขั้วดีๆนะครับบวกอยู่ไหนลบอยู่ไหนนะครับ ดูดีๆนะครับ บวกอยู่ไหนลบอยู่ไหน ก็ใส่เข้าไป ใส่แล้วก็บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ ก็บัดกรีเสร็จนะครับ เราก็ตั้งเหมือนเดิมตั้งไดโอดนะครับ วัดตรงขั้ว C นะครับ อ่า ต้องขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ ขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งนะ แล้วทีนี้เราก็ มาลองจ่ายไฟดูนะครับ จ่ายไฟดู ก่อนจ่ายไฟนะครับอย่าลืมคร่อมหลอดด้วย นะนี่นะครับหลอด นะครับ ก่อนจ่ายไฟอย่าลืมคร่อมหลอดด้วยนะเอาฟิวออกนะครับ เอาฟิวออกด้วย เอาฟิวออกนะครับ แล้วก็เอาหลอดมาคร่อมนะครับ อืมครับ ก็คร่อมให้เรียบร้อย แล้วก็จ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟก็เราก็เอาสายไฟเรามานะครับ บัตรปรีเข้าไปนะครับ จุดไหนแล้วก็มาไล่ไล่สายเอานะครับ นะอันนี้เป็นนิวตันนะ ส่วนมากผมจะไล่สายเอานะครับผมไม่ไม่ค่อยดูหรอกว่าเขา mark เป็นยังไงบางคนก็ไม่ได้ถอด busbar มานะครับ บางทีช่างเขาไม่ได้ถอด busbar มา ก็จะ ไล่เอา ก็ใส่เลย นะครับ อืม ครับสังเกตหลอดนะ สังเกตหลอดนะครับนะ ต้องใส่หลอดทุกครั้งนะเวลาเราซ่อมพวก supply พวกอะไร ครับเสียบนะ เสียบดูนะครับ น่าจะสายหลุดหรือเปล่า เดี๋ยววัดหลอดก่อนนะ หลอดไม่เสีย เดี๋ยวไล่ปลั๊กไฟก่อน ไม่รู้ถูกป่ะ ถูก เมื่อกี้ผิดนะ <laughs> บอกอะไรบางจรอยู่เมื่อกี้ ว่าหลอดทำไมไม่แดงเลยนะครับเดี๋ยวย้ายก่อน <laughs> โทษทีเมื่อกี้ผิดฝั่ง เริ่มเบลอหมดแล้ว งานเยอะจัด อ่า แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่ผิดไม่เป็นไรนะ ถ้าเราใส่หลอดไว้ แต่ถ้าเราไม่ใส่หลอดนะงานเข้าแน่ อ่าดู อ่า มาละ โอเค เดี๋ยวเสียบเลยนะครับ อืม ชงหลอดแล้วนะ ดูหลอดดีๆนะ อ่า นะครับ หลอดติด หลอดติดเราต้องดับนะครับ ติดแล้วก็ดับ ถ้าติดค้างนี่แสดงว่าช็อตนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ติดแล้วนะ ผมกดรีโมทก่อน อ่า ติดแล้วนะครับนะ ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว ก็พอติดแล้วเสร็จนะ ทีนี้เราต้องมาเช็คไฟพวกนี้ก่อนนะครับ เรามาเช็คไฟพวกนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเสียบมอเตอร์นะครับนะ เดี๋ยวมอเตอร์จะพังนะครับ อันดับแรกพอได้ชุดนี้เสร็จนะครับ อ่า เรามาวัดไฟที่มอเตอร์ก่อนนะ ตามที่คลิปที่ผมสอนนะ อันดับแรกไฟสามร้อยมีไหมอ่า ไฟสามร้อยมีนะครับ แล้วก็ไฟสิบห้านะครับ อ่า มีนะครับ ไฟ อันนี้ไฟ เอฟ จี นะครับ อ่า นี่ วี เอส พี โอเคนะครับ ไม่เกินนะ เห็นไหมครับ สามร้อย สิบห้า ไม่เกินนะครับ ปึ๊บ พอได้ชุดนั้นเสร็จนะครับ เราต้องวัด อ่า รู้สึกตัวนี้เซ็นเซอร์เขาไม่เอามาเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราแค่มอเตอร์หมุนนะ เดี๋ยวพี่เขาไปจัดการเอง แล้วก็วัดชุดนี้ให้เขาด้วยนะ วัดชุดนี้นะครับ จะเห็นไหมเนี่ย ชุดที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับนะจะมีอยู่นะ ให้เราทำการวัดไฟด้วยนะครับ ก่อนจะใส่เซ็นเซอร์หรือว่าอะไรนะครับ นะ อืม นะครับห้าโวลต์นะ ต้องมีห้าโวลต์นะครับ นะครับ ต้องมีห้าโวลต์มาจ่อนะครับนะ ทั้งสองขาเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ยทั้งสองขาเลยนะ ต้องมีห้าโวลต์มาจ่อนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็ง เซ็นเซอร์อุณหภูมิ นะ ถ้ามีอย่างนี้อ่าแสดงว่าพร้อมใช้งานละ เดี๋ยวเอาเซ็นเซอร์มาเสียบนะครับนะ ต้องเช็คอย่างนี้ให้ให้ ให้ให้ด้วยนะครับนะ วัดไฟเซ็นเซอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะจ่ายมอเตอร์นะ ผมจะจ่ายมอเตอร์ อึ๊บนะ ก่อนจะเสียบมอเตอร์ อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับนะ ก่อนที่จะเสียบมอเตอร์ก็คือต้องวัดไฟก่อน นะ ต้องวัดไฟก่อนทุกครั้งนะ ก่อนเสียบมอเตอร์นะครับ นะ เราก็มอเตอร์มานะครับ นี่ ถ้าไม่วัด งานเข้านะ ผมบอกก่อนนะ แล้วก่อนจะเสียบก็เหมือนกันนะครับ ก่อนจะเสียบมอเตอร์เข้าไปเวลา test วัดไฟ ก่อนมีไฟค้างไหมนะครับนะ มอเตอร์เราจะชำรุดเอา ปึ๊บ แล้วก็เสียบนะครับเอามอเตอร์ตรงรุ่นเสียบเข้าไป ปึ๊บ นะ ผมเอา เซ็นเซอร์มาด้วย นะผมเอาเซ็นเซอร์มาใส่ด้วย ยืมเซ็นเซอร์เขาก่อน นะ ปึ๊บแล้วก็เสียบเลยนะครับ เสียบเลย เสียบเซ็นเซอร์เสร็จแล้ว นะครับนี่ผมเอามอเตอร์ใส่แล้วนะครับนะแล้วก็เอาหลอดไฟต่อนะครับแทนคอมเพรสเซอร์นะเสียบปลั๊กดูหลอดไฟเหมือนเดิมนะครับหลอดไฟผมยังไม่ถอดนะ อ่าปึ๊บ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง อ่า นะครับ นะ คอมทำงานเลยนะครับรุ่นนี้ อ่ามอเตอร์หมุนแล้วนะครับเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมลองปิดนะ อ่าดับนะครับ อ่าถ้าเปิดอีกทีนึงจะรอนะครับ ถ้าเปิดอีกทีนึงก็คืออ่า คอมยังไม่ทำนะครับเขาจะหน่วงประมาณ สองสาม นาทีนะครับมอเตอร์จะหมุนไปเรื่อยนะ มอเตอร์เราก็จะหมุนไปเรื่อยนะครับ นะครับ เราก็รอจนกว่า อ่านะครับไฟติดนะ นี่เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับ ก็คือระหว่างรอเดี๋ยวผมอธิบายเนาะอ่าขั้นตอนการการเช็คนะครับนะ ซ้ำอีกรอบนึงนะ ถ้ามาอ่าเจอตัว C ระเบิดเนาะ C ระเบิดนะครับถอด C ออกแล้วก็วัดอุปกรณ์ข้างๆนะตามที่ผมอธิบาย วัดฝั่ง เอ ซี แล้วก็ฝั่ง ดี ซี นะครับนะให้เรียบร้อยว่า มีอะไรช็อตหรือไม่นะครับนะถ้าไม่มีก็เอา อ่าถ้าไม่มีก็ ลองเปลี่ยน C แล้วก็จ่ายไฟเอาเอาหลอดไฟคอมนะครับหลอดไฟคอมอย่างนี้นะครับแล้วก็จ่ายไฟไปเลยนะครับนะแต่ถ้ามีก็ไล่เอาตัวเสียที่มีออกมาก่อนนะครับแล้วก็ลอง เอาเอา C ใส่แล้วก็เอาอะไรใส่นะครับ ก็แล้วก็ลองจ่ายไฟดู แต่อย่าลืมนะครับ เวลาซ่อมทุกครั้งนะ ถ้าซ่อมภาคจ่ายไฟนะครับ หรือว่าซ่อมภาคอะไรก็ช่าง ถ้าซ่อม ก็คืออย่าลืมใส่หลอดนะครับ เวลาเราทำผิดอะไรนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่เสียเยอะ หรือมันจะไม่พังนะครับ ก็คือหลอดไฟเขาจะช่วย save นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่หลอดไฟ เรียบร้อยนะครับ พังหมดนะ อะไรก็จะประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวรอให้ให้ให้คอมทำงานนะครับนะ ยังไงก็ถ้าไม่เข้าใจบางคลิปนะ บางคลิปผมก็จะลงแยกวิธีการวัดนู่นวัดนี่วัดมอเตอร์วัดอะไรเราก็ไปไล่ดูในคลิปที่ผมทำไว้แล้วกันนะครับนะ ส่วนนี้เราก็จะเป็นวิธีที่เราเจออาการประจำวันง่ายๆไม่ยากนะครับนะ เราก็จะเอาการแบบไม่ยากมากง่ายๆมามามาถ่ายลงนะครับนะหลอดไฟติดแล้วใช่ไหมครับนะคอมทำงานแล้วนะครับนะนี่ก็คือใช้ได้นะครับนะ นะก็จะประมาณนี้นะครับวิธีเช็คนะ ถ้าไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่างๆต่อไปนะครับนะในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ